สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกันนะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ ช่องแก้วตาพระเครื่องนะครับ โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ หรือสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ได้ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมีพระมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ หลายองค์หลายรูปนะครับ เริ่มกันองค์ที่หนึ่งนะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สิบนะครับ อี พี ที่สิบนะครับ รบกวนพี่ๆนะครับ ดูกันให้ชอบ ดูกันให้ใช่ ดูกันให้ถูกใจด้วยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ฐานแซมนะครับ เนื้อหานะครับ เข้มขลังดูเก่า เนื้อหาถึงยุคครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบๆนะครับ หลังเรียบๆนะครับ นี่ มีเม็ดมวลสารนะครับ หรือเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ ชัดเจนอย่างนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความหนานะครับ ค่อนข้างที่จะมีความหนานะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่สองนะครับ นะครับ ลำดับที่สองนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ซุ้มเส้นขอบซุ้มนะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ เส้นขอบซุ้มหนาๆนะครับ นี่ฐานชัดๆนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะ นะครับ คมชัดลึกนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เม็ด มวลสารนะครับ เม็ดมวลสารกันชัดๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ ลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สองนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับ เก่าจัดจ้านนะครับ ต่อมาลำดับที่สามนะครับ ลำดับที่สามนะครับ ลำดับที่สามด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ลำดับที่สามนะครับ ด้านหลังก็จะแบบมีร่องรอยนะครับ การแตกลายงานะครับ เราก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดมวลสารกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ นะครับ ถ้าแบบกล้องไม่ชัดนะครับ หรือกล้องเบลอนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ กันได้เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลำดับที่สามนะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่สี่นะครับ ลำดับที่สี่นะครับ นะครับ ลำดับที่สี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ลำดับที่สี่นะครับ ลำดับที่สี่นะครับ เนื้อหาเข้มขลังนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ เก่าชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่ห้านะครับ ลำดับที่ห้านะครับ นี่พร้อมกรอบนะครับ พร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับ ด้านในนะครับ เม็ดมวลสารชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับ นี่หลังเรียบนะครับ มีเม็ดลงเม็ดแร่นะครับ มวลสารกันชัดๆอย่างนี้เลย ในลำดับที่ห้านะครับ องค์นี้ลำดับที่ห้านะครับ พร้อมกรอบพร้อมใช้นะครับ นี่เลี่ยมกรอบ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ลำดับที่ห้านะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่หกนะครับ ลำดับที่หกนะครับ องค์นี้มีหน้ามีตานะครับ มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ ที่กรอบเขียนว่าสมเด็จนะครับ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มีหน้ามีตานะครับ เห็นริ้วเปลือกตานะครับ ชัดเจน เส้นสังคติชัดเจนนะครับ ลำดับที่หกนะครับ ด้านหลังนะครับ ผิวกร้านนะครับ เก่าจัดจ้านนะครับ เนื้อหาถึงยุคนะครับ นะครับลำดับที่หกนะครับ ต่อมานะครับลำดับที่เจ็ดนะครับ ลำดับที่เจ็ดนะครับ มีคราบขาวคราบกุนะครับ เนื้อหานะครับ เก่าจัดจ้านนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ ถึงยุคนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับ ลำดับที่เจ็ดนะครับลำดับที่เจ็ดนะครับ ด้านหน้านะครับ พร้อมกรอบพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ ลำดับที่เจ็ดนะครับ ต่อมานะครับลำดับที่แปดนะครับ องค์นี้เก่าจัดจ้านนะครับ เป็นผิวออกแตกลายงานะครับ ผิวพรรณออกแตกลายงานะครับ ลำดับที่แปดนะครับ ผิวพรรณออกแตกลายงานะครับ ด้านหลังนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ ขาวออกเหลืองนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ ขาวออกเหลืองนะครับ ลำดับที่แปดนะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ได้ทุกองค์นะครับ ได้ทุกองค์นะครับ องค์นี้นะครับ เอกลักษณ์นะครับ เก่าจัดจ้านแตกลายงานะครับ ชัดเจนนะครับ ลำดับที่แปดนะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่เก้านะครับ ลำดับที่เก้านะครับ นี่ครับ เส้นเกศานะครับ เอียงขวานะครับ เอียงขวานะครับ เส้นซุ้มนะครับ ชิดนะครับ เนื้อหาออกขาวออกเหลืองนะครับ ออกขาวออกเหลืองนะครับ แตกลายงานะครับ แตกลายงาเก่า นะครับ จัดจ้านนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลำดับที่เก้านะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่สิบนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกศชัยโยนะครับ เป็นพิมพ์ฐานหกชั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ ฐานหกชั้นนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ลำดับที่สิบนะครับลำดับที่สิบนะครับพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ ฐานหกชั้นนะครับ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฐานเจ็ดชั้นนะครับฐานเจ็ดชั้นนะครับ นะครับลำดับที่สิบนะครับฐานเจ็ดชั้นนะครับ ต่อมานะครับลำดับที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผิวพรรณวันนะนะครับนี่ ผิวออกเขียวนะครับผิวออกเขียวเปลือกมะระนะครับ ผิวพรรณวันนะนะครับขรุขระนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตานะครับ นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาน่าจะประมาณสี่ชายนะครับสามสามชายนะครับ นี่นะครับ ผิวพรรณวันนะนะครับเก่าๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับทีเด็ดได้เลยนะครับ ผิวพรรณวันนะเก่าจัดจ้านนะครับ นะครับได้จากแบบ คนเฒ่าคนแก่นะครับ คนพิจิตรนะครับนี่ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใช่นะครับ ดูกันให้ถูกใจนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับดูกันให้ชัดเจนได้ ต่อมานะครับลำดับที่สิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับองค์นี้นะครับเหมือนจะเป็น ขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับนี่เป็นพิมพ์ที่ตานะครับเล็กกว่านิดนึงนะครับ องค์นี้นะครับ ลำดับที่สิบสองนะครับ ครับ เป็นพิมพ์ที่ตาสี่ชายหนึ่งสองสามสี่นะครับ พิมพ์ที่ตาสี่ชายนะครับ นะครับด้านหลังนะครับ ผิวพรรณนะครับออกเปลือกมะระนะครับด้านหลังนะครับขรุขระหน่อยหนึ่งนะครับ ใต้ฐานนะครับก็จะขรุขระแบบนี้นะครับเอกลักษณ์พระหล่อนะครับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตานะครับด้านข้างนะครับเป็นร่องรอยการประกบพิมพ์นะครับ นี่ ร่องรอยการประกบพิมพ์นะครับ นะครับ ลำดับที่สิบสองนะครับวันนี้มีหลวงพ่อเงินมาสามองค์นะครับสามองค์ ต่อมานะครับลำดับที่สิบสามนะครับ ลำดับที่สิบสามนะครับ นี่เป็นขี้ตาสามชายนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านถึงยุคนะครับ ได้มาจาก บ้านเดียวกันนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ แก่เขียวนะครับ เนื้อออกทองผสมนะครับ นะครับ ส่วนไหนที่แบบ มีจุดสัมผัสบ่อยๆ ก็จะออก เห็นเนื้อในของพระนะครับ ลำดับที่สิบสามนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ ใต้ฐานก็จะมีร่องรอยการตะไบแบบ นี้นะครับ เก่าๆเล็กน้อยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ ลำดับที่สิบสามนะครับ ต่อมานะครับ พระอาจารย์จงนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ ลำดับที่สิบสี่นะครับ เลี่ยมเลนนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อย่างนี้นะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ลำดับที่สิบสี่นะครับ นี่ เก่าสวยคลาสสิกนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ลำดับที่สิบสี่นะครับ ต่อมานะครับ ลำดับที่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญนะครับ พัดยศนะครับ หลวงปู่โตะนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ เหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ พระ สังวรา วิมลเถระนะครับ สิบ สิงหาคมนะครับ สองห้าหนึ่งหกนะครับ ออกวัดประดู่ชิมพีนะครับ ด้านหลังเป็นยันแปดอย่างนี้นะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ ด้านข้างตัวตัดประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมานะครับ รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ พระครูทองสุขนะครับ อินทโชโตนะครับ หรือหลวงพ่อทองสุขนะครับ อินทโชโตนะครับ นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ในงานยกช่อฟ้าโบสถ์นะครับ วัดตโนดหลวงนะครับ พศสองห้าเก้าสองนะครับ เหรียญเก่านะครับ ปีสองห้าเก้าสองนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ตัด ฉีกครึ่งนะครับ ร่องรอยตัวตัดนะครับ เป็นตัดฉีกครึ่งนะครับ นี่นะครับ ห่วงชัดๆนะครับ ห่วงเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พระนะครับ สวยเอกลักษณ์นะครับ ความคมความชัดนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกครบห้ารอบนะครับสองห้าหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นพระครูประหลัดพรหมนะครับพระครูประหลัดพรหมนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญรัตโตนะครับพระครูยานวิราชแดงนะครับหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญรัตโตหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญ ออกเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับหรือทองแดงรมดำนะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะสวยคมชัดลึกนะครับนี่ด้านหลังมีรอยตอกโค้ดคมๆตรงนี้นะครับ ปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ เหรียญรัตโตนะครับหลวงพ่อแดงนะครับพระครูยานวิราชแดงนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับเหรียญรัตโตหลวงพ่อแดงนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารโรนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับนี่นะครับ เหรียญเนื้อออกเงินนะครับเนื้อออกเงินเงินนะครับ อยู่ในถุงนะครับ เป็น วัดป่านะครับวัดป่าสกลนครนะครับรุ่นแรกนะครับศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสภาพสึกหรอบ้างนะครับสึกหรอบ้างนะครับ นี่สภาพใช้งานนะครับ นะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับรายการที่ สิบเก้านะครับสิบเก้านะครับ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับมีตอกโค้ดด้านล่างนะครับเหรียญ ออกเนื้อนวะนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะสวยคมชัดลึกนะครับเห็นหน้าเห็นตานะครับ นะครับ เป็นเหรียญวัดจุฬามณีนะครับ สมุทรสงครามนะครับสองห้าหก สองห้าสี่ห้านะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสองห้าสี่ห้านะครับ รายการนะครับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับนี่ นี่นะครับด้านข้างนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับ นะครับ ใต้ฐานนะครับ มีรอยการตะไบตัดช่อนะครับ การตะไบตัดช่อเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตานะครับ หลังยันยุ่งๆนะครับ นะครับ เป็นเนื้อแบบตะกั่วเก่านะครับ ตะกั่วเก่าเงินเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ พระ พระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อพระใสนะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ นี่นะครับ มีแบบเม็ดพลอยนะครับ ที่กลางศีรษะองค์ท่านนะครับ เม็ดพลอยนะครับ กลางศีรษะองค์ท่านนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ เนื้อออกทองผสมนะครับ เนื้อออกทองผสมนะครับ ผิวพรรณวันนะนะครับ สว่างนะครับ นะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เอ่อ เป็นนะครับ เหรียญนะครับ เหมือนพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ เหรียญเหมือนหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ เผื่อมีพี่พี่ๆท่านใดรู้จักนะครับ นะครับ ห่วงเหรียญปิ้นๆอย่างนี้นะครับ มีการลงทองมานะครับ เปียกทองมานะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ พระพุทธชินราชนะครับ อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดรู้จักนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ นะครับ สองห้าหนึ่งหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นเหรียญเหมือนโล่เหมือนอาร์มนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ น่าจะเป็น เป็นหน้าหนุ่มนะครับ เป็นหน้าหนุ่มนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ มีการเปียกทองด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพระครูนะครับ วิมลเถระนะครับ หลวงปู่โตะนะครับ เป็นเหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่โตะนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ อายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ ขึ้นแปดค่ำเดือน ห้านะครับ สองห้าหนึ่งแปด นะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่โตะนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมานะครับ เป็นกิ่งนะครับ เป็นกิ่งนะครับ นี่ กิ่งสีทองนะครับ ด้านหลังนะครับ เขียนพระนครนะครับ ด้าน ด้านบนอ่านไม่ชัดนะครับ มีตอกครุฑนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ นะครับ ใต้ฐานนะครับ มีเป็นกิ่งวังหน้านะครับ กิ่งวังหน้านะครับ สีทองนะครับ นี่ เป็นพระกิ่งวังหน้านะครับ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นกิ่งวังหน้านะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมานะครับ รายการที่สามสิบนะครับ รายการที่สามสิบนะครับ เป็นเสือนะครับ หลวงพ่อวงนะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับ สภาพสึกสึกหล่อนะครับ สภาพใช้งานสึกสึก สึกหรอนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนี่ ใต้ฐานร่องรอยการตะไบนะครับ การตัดช่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับ รายการที่สามสิบนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ รายการ อี พี ที่สิบนะครับ แก้วตาพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก ได้เลยนะครับ ช่องแก้วตาพระเครื่องนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบ นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ